สวัสดีครับมื้อนี้ครับ มาเบิงหมอลำใจเกินร้อยครับ จองสาดเต็มหมดแล้วคุณหาแฟนคลับมา มาแต่ไก่อยู่ด้วยนะครับ มาแต่ไก่
ซื้อบัตรเลยครับซื้อบัตรเลยนะครับว่าได้กระโปรงบ่หนึ่งกระโปรงสั่นเด็กน้อยเนาะ
<laughs> นี่ครับแฟนคลับวัยรุ่นครับแฟนคลับวัยรุ่น
เป็นเด็กน้อยกระโปรงสั่นกระโปรงจิ้น
มาแต่ไก่ด้วยนะครับนะมาแต่เกษตร
โอ้เป็นกระโปรงนะครับ
สมบูรณ์หมดนะครับ มาแต่บ้านเมืองกลางท่านเนี่ย
เขาบอกป้ายแล้วก็มัดนะครับเป็นกระโปรงสั้นนะครับ
แฟนคลับตัวยง ผู้ด่าผู้ด่าพวกมาพร้อมเลย
นานกระโปรงฝ่ายทุกเนี่ย มาให้ขอบคุณร้านผ้าไหมนะครับแม่ทองสุขไหมไทยนะครับที่มอบกระโปรงฝ้ายนะครับ
ออกออกบ้านมาแต่จากโมงเนี่ยแม่
ให้กับผู้ท่านผู้โชคดีนะครับสำหรับกระโปรงฝ้ายจากร้านคุณแม่ทองสุขไหมไทยนะครับ
ผู้ด่าออกมาแต่บ่ายสามแล้ว นะครับ โอ้แน่นอนแน่นอน
สวยๆนะครับผ้าไหมนะครับได้รับ
อ๋อเขามากินกับหมอลำมุนา โอ้มาได้ใส่หน่อยแม่
มาแต่บ้านลาดไงพ่อค่ะ
โอ้น่ะครับแฟนขับมาแต่ไก่อยู่ด้วยนะครับ เราออกบ้านมาแต่เที่ยงมุน่ะห่อเขาพร้อมพี่ โอ้แน่นอนแท้ปะ
พูดแล้ว อยู่ใส่กันน้ำได้เลยนะ
ครับแฟนคลับเนาะ
เบิ่งเบิ่งสุธนะ
ครับ
เป็นหมอลำตี
บอกครับผมเป็นแฟนคลับคือกันผมกับมาจองที่คือกันนี่ละ <laughs> อันนี้ก็เสบียงเนี่ยเบื้องดูเสบียงน่ะ
อันนี้มีมานี่ก็อยู่บ้านเดียวกันนั่นล่ะบ้านลาด
โอ้ โอ้แน่นอนบ้านลัดใหญ่บ้านลัดใหญ่เนี่ยต้องปิ้งไก่ด้วยครับบ้านลัดใหญ่เนี่ยไปไปบ้านลัดใหญ่เนี่ยบ่ได้กินปิ้งไก่ถือว่าไปบ่ฮอด
แม่น
นี่กับแฟนคลับมาแต่ไก่อยู่เนี่ยครับแม่มาแต่ใส่เนาะครับเนี่ยครับ
มาจากบ้านท่าเก
บ้านทักแก่โอ้บ้านทักแก่นี่ก็ไกลเติบอยู่ แฟนคลับอยู่ครับมาตั้งแต่มาตั้งแต่บ่ายพุ่นเนี่ยน่ะนี่คำแล้ว ครับ นี่แฟนคลับตัวยงครับเนี่ยแฟนคลับตัวยงมีแต่วัยรุ่นนั่นน่ะมา
เอออยู่พักดีผมได้มาเนี่ย
พุ่นน่ะมาแต่พักดีพุ่นน่ะครับ
มาแต่พักดี
เออออกบ้านมาแต่จังมงนี่แม่
อันจากหมงมามา ห้าโมงจ้า มาบ่ายโมงครึ่ง มามาฮอดบ้าน บ่ายโมงเขาออกจากบ้านดิ
โอ้ออกมาแต่บ่ายพุ่นนะครับสวัสดีมาฮอดไก่อยู่ครับ
คนแล้ว
มือเลี้ยงกับมวลมวลน้ำกันมือเลี้ยงมวลมวลน้ำกัน
บ้านบอยสิมาโอ้ย มาเบิ่งลูกมาฮับมาเบิ่ง
ครับ หมอลำดังหมอลำดีเนาะ
มักแห้งหลาย
ครับ นี่กับแฟนคลับวัยรุ่นครับมาแต่ไก่อยู่เนี่ยครับ
จ้ามาจากไกลมีแต่วัยรุ่นล่ะค่ะอยู่เนี่ย
<laughs> มา มาแต่ใส่น้องแม่แม่
อันนี้อยู่ซับปะกั้งค่ะ
สับปะกังครับ
จ้า
สับปะกัง
จ้า
ช่วงนี้ผัก
เราอยู่นนแดง
ช่วงนี้ผักหวานออกดี
บักหวานกับไข่มดแดงค่ะ
ผักหวานไข่มดแดงครับหลายหลายผู้ใดไปทั้งพุ่นครับไปหาไข่มดแดงหาผักหวานกันครับ
หลาย แม่
นี่กับแฟนคลับตัวยงครับ
ตำบลท่าใหญ่
ตำบลท่าใหญ่ เป็นคนท่าใหญ่อยู่แต่ว่ากับพ่อท่าใหญ่ได้ครับเออเป็นคนท่าใหญ่
จ้า
<laughs> เสบียงพุ่นนะครับผ้าห่ม กะเขามีสุยางเลยนะครับกะไว้กะไว้อยู่สอดแจ้งเมื่อมือน่ะ
แจ้ง
สอดแจ้งนะครับอยู่สอดแจ้งน้ำกันเออครับแฟนคลับแฟนคลับ
น้ำกันล้อม
มือแรงมาส่งกำลังใจกันหลายๆด้วยครับนะครับ บุญบ้านเฮาบุญบ้านเฮาครับ มีบอยศิริชัยแอนอรดีครับหมอลำใจเกินร้อยนะครับมือแรงมือแรงครับ